สวัสดีครับ สวัสดีป้อแม่พี่น้องกู้คู่กู้คนนะครับ วันนี้ยองสตอรี่ปาป้อแม่พี่น้องกู้คนมาแอ่วเขื่อนแม่กวงด้วยกันนะครับผม วันนี้เราจะมาจ่อมปลานะครับ ตอนนี้ก็คุณโคขึ้นเฮอเสร็จแล้วนะครับผม เอ่อ นั่งเฮอมาได้สักกำ ตอนนี้เราก็เข้าไม้ฝรั่งหนึ่ง เข้าไม้เสร็จเราก็มาผสมอาหารเพื่อที่เราจะมาตกปลาในวันนี้นะครับ รอบนี้ผมได้เอาบาจ่อมปลามา เราต้องมาแปลงบาคนเดียวนะครับ เมื่อแปลงบาผสมอาหารอย่างแล้วเราก็มาประกอบเบ็ดนะครับผม ประกอบเบ็ดประกอบคันประกอบอ่าอุปกรณ์ต่างๆนานาเพื่อที่เราจะจ่อมปลาในรอบนี้นะ ปะพร้อมยังพร้อมเราก็ไปคว้างเบ็ดคว้างไปแล้วครับผมนี่มีปลากินนะปลากินได้พอเด้อปลากินอือได้แล้วได้ตัวแน่นอนเลยตัวนี้แน่ปลาตัวที่ได้ก็เป็นปลานิลนะใส่จัดงามกันเด้อนี่อ่ะมาก็จ่อมปลาลืมมารีวิวนะสำหรับไม้สำหรับไม้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมีเต็นท์มียังหืดที่เรานะครับสำหรับไม้นี้ระหว่างนี้เราก็จ่อมปลาไปเลยๆนะครับนะที่หันมาเดียวนี้เราก็ได้มาเห็นโตนะแต่แต่นี่ได้จะหลายโตแล้วนะวันนี้ปลากินดีขนาดกินดีขนาดเลยนะครับผมเนี่ยนี่เราก็ลากมาได้สวิงตักนี่ปลาใช่จัดงามเลยนี่นะพอพอพอนี่มาเห็นตูเลี้ยวถ้าพอพอนี่มาเห็นตูเลี้ยวโอ้ปลาแต่ตัวใส่มันจัดงามจัดงามปลาไม่โกงเวลาเขาได้มันชอบตายนะครับมันชอบลอยตัวนี้ผมก็จะเอาไปเป็นปลาแดดเดียวนะครับผมตอนนี้ไอ้หนุ่มก็มาแอลฮะผมไอ้หนุ่มไลท์เพสติกนะครับไอ้หนุ่มเป็นเจ้าของบริษัทปกพันใครมีปกโรงแรมใครมีปกก็ติดต่อแกได้นะครับผมนี่ก็เป็นปลานิ่นแดดเดียวที่ผมเยะไว้ตะกี้นะครับผมพอดีไม่ได้ถ่ายไว้นะครับผมเนาะตอนนี้ก็ถึงแรงนะเขาก็จะมาสุมไฟปิ้งปลานะครับผมบรรยากาศแมลงดีดีนะครับตอนนี้ปลาเขาก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาจะไข่ใบมะกรูดยัดตองนะครับที่เหลือเขาผมก็จะเอาเกลือเขาทาตัวครับทาตึงหน้าตึงหลังตึงซ้ายตึงขวาเลยนะครับผมเมื่อไฟห่อนในตีนะครับผมก็เอาปลามาย่างนะครับย่างเกลือหอมๆมาถึงเวลากินข้าวแล้วพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวด้วยกันครับผมอยากจะบอกเลยบรรยากาศโคตรดีครับผมก็สวัสดียามเช้าของวันที่สองของเขื่อนแม่กวงนะครับผมเจ้านี้ผมก็จะมาหนึ่งปลาแดดเดียวที่ผมแปลงละไวตวานะครับผมสำหรับตัวแรกของเจ้าวันนี้ก็มาแล้วกินเบสกินเบสของไอ้หนุ่มกันเด้อผมจะไปตักก่อนเออรูปนี้เหรอการจอมปลาหนาดินมีครับเวลาปลากินก็นอนลินโทรศัพท์นอนอ้วนไปอะครับผม <laughs> พุทโธท่านผู้ชมพอมันต่างเก่ามาเหรอโอ้โหพุทโธธรรมโมสังโฆพอเต้นเนาะเต้นหัวพอจะปิ้วเหรออ่าสุดท้ายก็หลอดโดนโดนฝนตลอดทริปนี้ก็จะเป็นน้ำทิปนะครับผมที่อยู่ในความทรงจำของผมตลอดไปนะครับผมจะได้ก็ฝากท่านผู้ชมกดหัวใจกดติดตามสำหรับรายการใหม่ของผมด้วยนะครับยองสตอรี่